สวัสดีครับผมก็ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกัน วันนี้เรามาแบกหัวอาหารนะ ใส่ไว้นี่ก่อน แน่นละโอเค กระสอบนี้กระสอบเดียวก็ ประมาณ40 โลนะครับ กับรถ X-Max ของเรา โอ้โหจะบอกว่า ทำไมมันไม่เหมือน NMAX วะอะไรกัน โอ้โหนิ่มมากอะพูดตรงๆ เหมือนรถไม่ได้แบกอะไรอะจริงๆกำลังมันเหลือเกินอะ ขนาดแบบ NMAX อะผมทำ63ชัก3ใช่ไหม ฟิลยังไม่ขนาดนี้เลย อันนี้คือแบบ เบามากอะช่วงล่างก็คือแบบ แต่แล้วผมอะ สังเกตนะผมว่ามีคนซ้อนแบบน้ำหนัก ประมาณ40-50ขึ้นไปอะไรเงี้ยแม่งขี่ดี ไม่เหมือนเวลาเราขี่คนเดียว ขี่คนเดียวแบบรู้สึกกระด้างอะ พละกำลังคือแบบเหลือๆมากอะจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวคันต่อไปก็ ผมเล็งๆไว้จะเป็น T-Max 560 นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตเดี๋ยวเอาคันนี้ให้จบก่อน คันนี้เราก็เหลือก็เก็บไม่กี่อย่างนะครับ มีปั๊มบนโบ้นะครับแล้วก็อะไรนะโอลิงโช้คหลังโอลิง แล้วก็ หัวเทียน ผ้าเบรกคลัตช์กัดลายคลัตช์คาร์บอน มีอะไรอีกอะ ปลอกแฮนด์ตุ้มไปแฮนด์ก็น่าจะจบแล้วแหละครับคันนี้ก็จบง่ายครับค่อนข้างจบง่าย ท่อเธอเดี๋ยวอาจจะขี่เดิมๆเลยครับผมชามเชิมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะ ทำไหม แต่ว่าขี่เดิมๆมันก็สบายใจอ่ะ ไม่ต้อง service อะไรเยอะแยะนะครับ คือแบบโอ้โหได้ชิลมากอะจริงๆ จะถึงบ้านแล้วครับ โอ้โหแต่ชิวอะ ไอ้เหี้ยรถแม่งชิวมาก นี่ถ้าแบบยัด74เข้าไปสักลูกหนึ่งก็ผมว่าวิ่งดีกว่านี้อีก เพราะโดยรวมชักมันยาวอยู่แล้วอะชักแม่งเดิมๆมาก็75มิลแล้ว แต่ลูกแม่งเล็กไงลูกแม่ง70มิลเอง ป่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม